มินิ Alphard ราคาห่างกันเป็นล้าน คุ้มกว่า ประหยัดน้ำมันกว่า อเนกประสงค์กว่า คล่องตัวกว่า แค่นี้พอไหมครับ สวัสดีครับปื้มจาก HPC Garage นะครับ และวันนี้ปื้มอยู่กับ Toyota Esquire หรือเรียกได้ว่า มินิ Alphard นั่นเอง เพราะว่าด้วยฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ หรือหน้าตานะครับที่คล้ายกับ Alphard มากๆ และที่สำคัญเลยมาพร้อมกับเครื่อง พันแปดร้อย ซีซี เบนซินพ่วงไฮบริดนะครับ ที่บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆ และรถคันนี้รถปี สองพันสิบหก เท่านั้นเองนะครับ และมันเป็นมินิ Alphard ยังไง ไปดูรอบคันกันเลย ดีไซน์ด้านหน้านะครับก็ยังมาพร้อมกับไฟซีนอนนะครับที่เป็นโปรเจคเตอร์และกระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมแนวตั้งนะครับเหมือนกับ Alphard เลย แต่ว่าสัญลักษณ์ตรงกลางจะเปลี่ยนเป็นของ Esquire นะครับมาต่อกันที่ด้านข้างนะครับเราจะพบกับสัญลักษณ์ไฮบริดนะครับที่เป็นเครื่องไฮบริดนั่นเองกระจกมองข้างนะครับก็ยังมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วย และถัดมานะครับมาดูที่ประตูข้างนะครับเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าที่สามารถกดได้จากปุ่มนี้เลย และเปิดมานะครับก็จะเจอกับเบาะ captain seat นะครับคู่กลางนะครับสองตัว บอกเลยว่านั่งสบายเหมือน Alphard จริงๆนะครับคันนี้และเบาะยังสามารถปรับได้ถึงหกทิศทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับ เอน และ ที่พีค กระชิดกระชิดเข้ามาหน่อย และเบาะตอนที่สองนะครับยังมีที่วางแก้วกับโต๊ะมาให้วางของใช้งานกันอีกด้วยและเบาะตอนที่สามนะครับผมบอกเลยว่า legroom เหลือมากๆสามารถนั่งได้อีกสามที่นั่งทั้งหมดเป็นเบาะหนังทั้งหมดเจ็ดที่นั่ง คุ้มๆและสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับก็ยังมีแอร์มาให้ใช้แอร์คันนี้เนี่ยมีทั้งหมดสามโซนนะครับก็จะเป็นหน้าซ้ายขวานะครับแล้วก็เป็นหลังอีกชุดหนึ่งนะครับที่สามารถปรับความเย็นได้จากข้างหลังเองได้เลยถัดมาก็จะเป็นจอนะครับขนาดสิบนิ้วที่สามารถดูหนังฟังเพลงได้ระบบมัลติมีเดียนะครับเปิดจากด้านหน้ามาส่งมาถึงข้างหลังให้ข้างหลังดูได้ตามใจชอบเลยมาถึงจอกลางนะครับจอกลางให้มาขนาดสิบนิ้วเหมือนกันเป็นจอ Android แล้วที่รองรับการเชื่อมต่อทุกรูปแบบ Wi-Fi Bluetooth ได้หมดเลยนะครับและยังมีจอ แอล อี ดี ด้านบนนะครับที่สามารถบ่งบอกสถานะการทำงานของตัวรถได้อีกด้วยเช่นตอนนี้น้ำมันจะหมดมาถึงที่เกียร์คันนี้นะครับเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับออโต้เจ็ด speed นะครับที่ยังมาพร้อมกับแผงควบคุมแอร์ด้านข้างนะครับที่เป็นแอร์ออโต้สองโซนให้อีกด้วยและถัดมาจากหัวเกียร์นะครับมีโหมดการขับขี่ถึงสามโหมดด้วยกันจะเป็น อี วี Eco หรือ Power Mode นะครับและสำหรับคนขี้หนาวนะครับสามารถกดเบาะอุ่นให้ได้ด้วยทั้งซ้ายขวายังมี Wireless Charger มาให้ใช้งานกันอีกด้วยส่วนข้างหลังนี่เป็นที่วางของนะครับใหญ่ๆกว้างๆเลยพวงมาลัยคันนี้นะครับได้เป็นแบบ multifunction สามารถใช้สั่งงานจอได้และยังมาพร้อมกับ cruise control นะครับเดินทางไกลไม่มีเมื่อยแน่นอนสำหรับประตูไฟฟ้าทั้งสองด้านนะครับสามารถกดเปิดกดปิดได้จากตรงนี้เลยกระจกนะครับได้เป็นกระจกออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับรวมถึงกระจกมองข้างนะครับก็ยังเป็นออโต้ได้อีกและ Toyota Esquire คันนี้นะครับผมเสนอราคาอยู่ที่ แปดแส แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นไงครับ ราคาคุ้มไหมครับ กับรถที่ประหยัดน้ำมันถึง สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร และยังสามารถเดินทางไปเที่ยวได้ทั้งครอบครัวอีกด้วย และบอกเลยว่ารถคล่องตัวมากๆ สามารถกะระยะง่ายมากๆ เพราะด้วยความที่เป็นเหลี่ยมสันขนาดนี้ ขับง่ายมากๆจริงๆสำหรับเรื่องการ service ใครที่บอกว่ารถไฮบริดน่ากลัว ไม่ต้องกลัว เพราะผมเปลี่ยนแบตมาให้แล้ว รับประกัน สอง ปี และสำหรับเจ้าเครื่องเกียร์ของคันนี้นะครับ ผมก็รับประกันให้อีก หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่นสองพัน กิโล ใครสนใจนะครับ มาดูรถได้ที่ HPC Garage ของเราได้เลย อยู่เกษตรนวมินทร์ตัดรัชดารามอินทรานะครับ ติดกับโรงพยาบาลนวเวชและเหมือนเดิมครับ ทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ HPC วันนี้ปื้มลาไปก่อน สวัสดีครับ